สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เรามางาน ประกวดไก่สวยงาม ซึ่งเป็นไก่ที่ตกทอดเป็นมรดกมาซึ่งทางการประเทศไทยก็ยอมรับแล้วว่า สายพันธุ์เนี้ยเป็นสายพันธุ์มาตรฐานของ สายพันธุ์ไก่ที่สวยที่สุดของคนไทยเรามีมาแต่โบราณแล้วซึ่งมีมาประมาณสักสิบสองสายพันธุ์ได้ใช่ไหมครับ
ใช่
อ่าตอนนี้ผมก็นั่งอยู่กับคุณเอ๋นะครับซึ่งเป็น
กรรมการ
กรรมการใหญ่วันนี้ที่จะเขาจัดงานขึ้นที่ที่ลำพูนนี่นะครับ
เชียงใหม่ค่ะที่ที่จังหวัดเชียงใหม่
เชียงไหนอ่ะ อ๋อขอโทษทีจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
มหาวิทยาลัยเชียงใหม่
มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ซึ่งงานก็ มีศักดิ์ศรีหน่อยมีการประกวด ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตน์
เดี๋ยวแป๊บนึงครับก็ เดี๋ยวจะมีมอบรางวัลนะครับ
ใช่ไหมครับ
ถ้วยพระราชทานจุฬามั้งฟ้าหญิงจุฬาภรณ์
สำหรับท่านที่ นะครับได้รางวัลถึงห้านะครับ
อ๋อ เป็นการชิงถ้วยของฟ้าหญิง
จุฬาภรณ์
จุฬาภรณ์นะครับซึ่งท่านให้ทรงเมตตาปราณีให้กับ พระสงฆ์นิกรของท่านซึ่ง จะได้รักษามรดก
ไก่ชนไทย
ไก่ชนไทยที่สวยงามเอาไว้ดูตั้งแต่ไก่เนี่ยมันมีมาตั้งแต่โบราณแล้วว่าที่เขายอมรับกันว่าสายพันธุ์ไก่เนี่ยมันมีกี่สายพันธุ์ไม่รวมไม่ที่มันมาผสมกันเองไม่ไม่รวมที่ข้ามสายพันธุ์อันนี้ต้องพันธุ์แท้ๆเลยนะครับแต่เรื่องไก่สวยเนี่ย ผมก็ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่เดี๋ยวจะให้คุณเอ๋ซึ่งเขาเป็นกรรมการใหญ่จัดงานวันนี้แล้วก็เป็นผู้ตัดสินไก่สวยงามซึ่งเขามีความช่ำชองมาก
ครับผม
เขาอยู่ที่อยุธยาฮะวันนี้ก็ถูกเชิญตัวมาเป็น กรรมการใหญ่ที่นี่นะครับ
ท่านใดถามต่อไปนะครับไม่ใช่ครับ
เดี๋ยวพบกับ คุณเอ๋เลยนะครับสวัสดีครับคุณเอ๋ครับ
สวัสดีค่ะ ขอแนะนำตัวก่อนนะคะ ชื่อสิริออนแสงจันทร์ค่ะ เป็นกรรมการตัดสินไก่ชิงถ้วยพระราชทานวันนี้ที่มหาวิทยาลัยมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ซึ่งไก่ประกวด ของไทยเรานี้ก็จะมี สิบสอง สายพันธุ์ การตัดสินไก่ก็จะต้องเน้นลักษณะประจำพันธุ์ที่ แท้และก็ให้ตรงตามสายพันธุ์มากที่สุดค่ะ ส่วน รายละเอียดต่างๆนี่ต้องแล้วแต่ไก่แต่ละตัว
กรรมการด้วย
แล้วก็กรรมการจะต้องตัดสินอย่างยุติธรรมด้วย
ส่วนท่านใดนะครับที่ได้รับรางวัลที่หนึ่งนะครับ
สิ่งสิ่งสำคัญคือผู้หลักผู้ใหญ่ก็สนับสนุนในด้านการประกวดนี้เป็นอย่างดีค่ะ
ที่หนึ่งถึงที่ห้าชมเชยนะครับ เดี๋ยวเราจะมีซองให้นะครับ
ส่วนไก่ตีนี้ก็
นะครับเราจะมีซองให้ไม่ต้องตกใจนะครับ
ต้อง ยกย่องดรฤทธิ์ลือชาค่ะ
อ่าเขาบอกว่าเอาซองเปล่านะเอาซองเปล่า
เพราะว่า ท่านนี้เป็นคนที่
แป๊บหนึ่งครับให้เด็กให้จัดรางวัลแป๊บหนึ่งนะครับ
ส่งเสริมบุกเบิกให้ให้มีการชนไก่ แล้วก็เพิ่มมูลค่าไก่ชนไทย
ครับสีเพศผู้ครับ
จากราคาหลักสิบหลักร้อย หลักพันจนเป็นหลักล้านหลายสิบ หลายสิบล้านถึงห้าสิบล้านประมาณนั้นค่ะ ถ้าไม่ได้ดรฤทธิ์ลือชาคุ้มแผ่วพันธ์มาช่วยส่งเสริมประ ประชาชนก็ จะจะอะไรจะมีรายได้ที่ว่าไม่ไม่มาก แต่ทีนี้ว่าท่านเห็นความ ความแบบ ความที่ว่าไก่ชนเราเนี่ยควรที่จะมีการพัฒนามีการ ได้ตีกันในบ่อนแล้วก็ เพื่อเป็นการมีให้ไก่แต่ละตัวที่ว่าชนะในบ่อนเนี่ยมีมูลค่าเพิ่มสูงขึ้น ซึ่งตอนนี้
ท่านใดนะครับ
ดร.ฤทธิ์ถือว่าเป็นบุคคลสำคัญของวงการไก่ชนไทยที่ว่า
เอาถ้วยนะครับค่าสายพันธุ์นะฮะ ค่าปุ๋ยดาวรุ่งนะค่าสายพันธุ์ดาวรุ่งนะครับ
ทุกคนต้อง ยกย่องแล้วก็ให้เกียรติท่านมากว่า
ที่สองนะครับเอามาคืนด้วยนะครับเดี๋ยวท่านยังไม่รับเลยนะครับ
เป็นบุคคลสำคัญอันดับหนึ่งเบอร์ต้นๆของประเทศไทยเลยค่ะ
เพราะตรงนี้อยู่ตรงนี้นะครับ
ครับก็ แหมมาหลงยอกันซะโปปั้นเลย แต่เป็นเรื่องจริงครับเมื่อสมัย สิบกว่าปีที่แล้วเนี่ยไก่ชนเราเนี่ยไก่ชนไทยเนี่ย มูลค่าของมันเนี่ยตัวหนึ่ง
ที่สองนะครับที่สองนะครับ
ถ้าเป็นหมื่นนี่ถือว่าแพงที่สุดแล้ว
ดาวรุ่งพระสายพันธุ์นะครับ
เพราะว่า
เวลาครับเอาถ้วยมาคืนเลยครับ
มูลค่ามันกำลังตกต่ำลงเรื่อยๆ
แล้วเราจะมี
เขาจะห้ามชนไก่กันทั้งประเทศเขาจะปิดสนามชนไก่
สีน้ำใจนะครับให้นะครับ
และถ้าสนามชนไก่ถ้าถูกปิดเมื่อไหร่เนี่ย
ที่ตามหาตามไหนครับตามหาได้เลยครับ
ไก่จะไม่มีราคาเลยครับ จะพอๆกับไก่ย่างวิเชียรเลยไก่ชนเราเนี่ย แต่ว่าตอนนั้นผมเข้าไปเป็นนายกสมาคมใหม่ๆเนี่ยผมก็ไม่รู้จะหาวิธียังไงรณรงค์ ก็เลยไปปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่กระทรวงมหาดไทย ซึ่งอาจารย์วันนอร์มูฮัมหมัดวันมูฮัมหมัดนอมทาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยอยู่ขณะนั้นว่าจะทำยังไงถึงจะหาทางเพิ่มมูลค่าของไก่ชนไทยเนี่ยให้มีราคาขึ้นชาวบ้านชาวช่องเขาก็ยากจนกันอยู่แล้วเขาจะได้ลืมตาอ้าปากได้ถ้าไก่เขาเก่งๆขึ้นมาเนี่ยโอ้โห ตู้เย็นโทรทัศน์พัดลมเข้าบ้านทันทีเลยเด็กๆพวกนี้
โอเคครับท่านใดที่
ไม่ต้องไปติดยาแล้ว
นะครับได้รางวัลแล้วเชิญได้เลยนะครับสี่จุดห้านะครับมาบอกที่โต๊ะผู้สาเกียรติครับ
หันมาเลี้ยงไก่กันหมดเลย และผมก็พยายาม